โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนั่นเสียงอะไรนะอ๋อน่าสนใจแฮะ ไหนๆขอดูหน่อยสิ ที่รักจ๋าฉันมาแล้วค่ะเอ้ยอุ้ยก่อนยิงลูกลอล่าที่รักครับนี่คือกาแฟของคุณครับขอบใจนะมาร์ติน นั่นซ่อนอะไรไว้น่ะเอ๊ะเอ๊ะฮะชอบโดนัทของโปรดของคุณยังไงล่ะครับ แต่ว่ายังมีอย่างอื่นด้วยนะครับนั่นอะไรน่ะ วิถอยออกไปสิแหวนเหรอโอ้โหเพชรนี่นะความฝันอันสูงสุดของโจรทุกๆคนเลยนะเนี่ยเฮ้สวัสดีจ้ารูปหล่อแหวนเหรอฉันจะแต่งค่ะ ลอล่าไม่นะไม่ เฮ้ยเฮ้ยฝันร้ายสุดๆเลย โอ้ยลอล่าที่รักครับคุณยังอยู่กับผมนี่นาสบายใจไปหน่อย อาหารกลางวันของนาย กินให้อร่อยนะ โอ้ย oatmeal อีกแล้ว ฉันชอบอาหารอร่อยอร่อย กลิ่นเหมือนอาหารของแท้เลย โอ้ยน้ำลายไหลย้อยออกมาแล้วเนี่ย อร่อยจังอ๋อแบรดลีย์ท่าทางนายจะสนใจฉันนั่นใช่ปะ ผมสนใจสลัดต่างหากนะครับโอ้ยที่แท้ก็มองฉันเพราะสลัดอย่างนั้นเหรอเชอฝันไปเถอะ มาร์ตินหลับอยู่อย่างนั้นเหรอโอ้ยเขาหลับจริงๆด้วยเอากุญแจไปได้ ทางสะดวกแล้วเร็วๆรีบออกมากันเร็ว มาร์ตินมาร์ติน นักโทษหลบหนีไปแล้วนะ นี่นายหลับลงไปได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้หน้าทงหน้าที่บ้างเลยหรือ เอาตราสัญลักษณ์กันมา อาวุธก็ด้วย เอามาให้หมด ฉันบอกแล้วว่าเอามาให้หมดไง ก็มันหมดแล้วอะแล้วธนูล่ะจะว่ายังไงครับก็ได้ครับ ขอเก็บธนูไว้ได้ไหมครับไม่ได้บ๊ายบาย ลอล่าครับอย่าไล่ผมสิครับมีตราสัญลักษณ์แล้วที่นี่ก็เติมเครื่องสำอางได้ <laughs> เริ่มจากพ่นสีสเปรย์บนตลับแป้ง ติดป้ายแล้วทาน้ำยาทาเล็บใส ติดเข็มกลัดที่ด้านหลังด้วยกาวร้อน หมดเวลาพักกันแล้ว กลับเข้าที่ได้ เอาลูกอมไปกินด้วยนะ ลูกกรงแข็งแรงจังเลยแฮะ ฉันงอพวกมันไม่ได้เลยฉันจำได้ว่ามีปรมาจารย์คนหนึ่งพูดเอาไว้ว่า บางครั้งนิ้วเดียวก็แข็งแรงกว่าทั้งมืออ๋อครับครับปรมาจารย์ผมจะฝึกพลังนิ้วครับ แน่คิดจะวางแผนทำอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ แบรดลีย์มานี่หน่อยสิเร็วๆส่งมือนายมา นิ้วของนายถูกจับแล้วฮ่าแบบนี้ก็ได้เหรอปะโถเงือเด้ นี่หนังสือออกมาใหม่ฉันขอแนะนำเลยจะบอกให้ ให้นายน่ะช่วยฉันหน่อยจิฉันจะจ้างนายให้เอานิตยสารเล่มเนี้ยไปให้กับลอล่า ครับได้อยู่แล้วครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนิตยสารเล่มใหม่นี่นาเดี๋ยวฉันโทรกลับนะอะไรกันเนี่ยอีแหละฉันอยากจะอ้วก นิตยสารบ้าบอคอแตกอะไรกันล่ะเนี่ย แบรดลีย์ที่รักจ้าจ๋ายืนนิ่งๆแป๊บนึงก่อนนะ ฉันจะถ่ายรูปสวยๆโอ้ลูกศรคิวบิดจ๋าเยี่ยมไปเลย เอานี่มันลูกศรของจริงหรอกเหรอ มาร์ตินผมเปล่านะครับ เดี๋ยวฉันติดพลาสเตอร์ให้นะที่รักจ้าจ๋าเดี๋ยวเถอะนะมาร์ตินเดี๋ยวเถอะ จะต้องลองไขกุญแจดู มันก็น่าจะได้ผลอยู่นะ อายหล่นไปซะแล้วเธอจะต้องใช้แหวนมั่นเท่านั้นจ้า ยินดีด้วยนะที่รัก อะไรกันเนี่ย โอ้ยไอ้เจ้าแหวนงี่เง่า ไหนๆขอดูหน่อยสิ ชุดนี้เหมาะเหม็งสำหรับออกเดทเลย ถ้าฉันได้อยู่กับแบรดดี้ตามลำพังในห้องขังก็คงจะดีเนาะ รู้ละฉันจะปล้นร้านนี้เลย จะได้เข้าไปอยู่ในคุกกับเนื้อคู่ของฉันไงรปภ.ดูนี่สิฉันกำลังปล้นร้านอยู่ นี่ไม่คิดจะจับฉันเลยหรือยังไงกันฮะลอล่าเอาของกลับไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะครับไม่เอาฉันอยากจะเข้าคุกคิดผิดคิดใหม่นะครับไม่คิดหรอกค่ะโอ้ว้าวงั้นก็ตามใจเลยครับ ว้าวขอบคุณนะคะมาร์ติน ครับเข้าไปสิครับ โอ้แย่แล้วแย่แล้วผู้ใดก็ได้ซอยก่อนแน่ เอาที่รักนี่เธอไม่ดีใจหรอกเหรอคะนักโทษแบรดลีย์คุณพ้นโทษแล้วคุณเป็นอิสระแล้วโอ้ว้าวเย้ จะไปไหนคะที่รักเอาล่ะผมจะเอาของไปคืนก็แล้วกันชวนคุณก็อยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับ ไม่นะมันไม่เห็นจะยุติธรรมเลย โอ้ยเบื่อชะมัดเลยนี่แน่ขัดขาฉันเลยให้นี่ระวังหน่อยสิ ใจเย็นๆก่อนสิมาร์ตินอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันสวัสดีค่ะทุกคน พวกคุณคิดยังไงกันบ้างเหรอฉันจะทำให้แบรดลีย์ใจอ่อนหรือว่ามาร์ตินจะทำให้ฉันประทับใจได้ คอมเมนต์ที่ด้านล่างกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อ๋อแบรดลีย์ที่รักของฉัน ไม่นะ ไม่ ผมไม่อยาก เธอจะต้องอยากสิคะ คุณฝืนชะตาลิขิตไม่ได้หรอกนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีแหวนเพชรเม็ดใหญ่เบิ่มเทิ่มแบบนี้ ตัดกระดาษแข็งให้เป็นโครงร่างของเพชร พับให้เป็นเพชรแล้วติดเทป จากนั้นก็หุ้มด้วยพลาสติก แล้วก็ติดโซ่ไว้ที่ปลาย ไว้เจอกันนะที่รักจ๋า เอ้หวัดดี อยากจะอ่านหนังสือไหม ครับอยากครับ แต่ว่านายนั้นจะต้องจ่ายเงินมาก่อน โอ้ว้าว นี่มันลูกอมนี่นาเจ๋งเป้งไปเลย อันนี้ครับ ผมอยากจะได้หนังสืออีกเล่มนะ ได้สิได้ ขอให้สนุกนะ ครับครับขอบคุณครับ นั่นมันอะไรนะ เป้าไม่มีอะไรครับ คุณตาฝาดไปเองครับ ระวังตัวเอาไว้ให้ดีเหอะ นี่คือชุดยูนิฟอร์มของพวกนาย เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ไปทำความสะอาดสะอาดลานซะ แบรดลีย์นั้นได้ชุดสูทที่หรูหราแทนที่จะเป็นชุดยูนิฟอร์ม โอ้ยใส่ชุดนี้ทำความสะอาดมันไม่คล่องตัวซะเลยฮะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ออกมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกุญแจมือของนายหายไปไหนเนี่ย ผมไม่มีครับ ลอล่า เดี๋ยวฉันโทรกลับนะแป๊บนึง ตอนนี้ฉันคุยไม่ได้ ฉันกำลังจะแต่งงาน ทำมงกุฎจากกุญแจมือ แล้วติดเพชรพลอยเทียม กับผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว ไม่มีกุญแจมือ ก็ไม่ต้องออกไปเดินเล่น โอ้ยผมจะร้องเรียนคอยดูสิ ช่วยด้วย คุณอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะที่รักจ๋า ส่วนนายจะต้องเป็นคนทำพิธี ไปยืนใกล้ๆซุ้มกัน มาติน รีบทำพิธีแล้วเข้าสิ ไม่เอา เดี๋ยวนี้เลย โอเคครับ ลอล่าและแบรดลีย์ ว้ายชุดของฉัน ฉันนึกออกแล้ว อ๋อยูนิฟอร์มของผม เอาชุดนี้ไป แล้วก็รีบออกไปให้พ้นเลย ช่อดอกไม้จ้าไม่ได้ไปไกลหรอก ถ้าเกิดว่าฉันรับช่อดอกไม้นั้นได้ ลอล่าก็จะแต่งงานกับฉัน และเราก็จะมีชีวิตแสนสุขด้วยกัน เอดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมองฉันอยู่นะอ๋อได้โอกาสนี้แล้วเรา 1 2 3 ยายใกล้ถึงทางออกแล้ว นี่ มานอนตรงนี้ทำไมกันเนี่ยฮะ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่า คุณอยากให้ใครเป็นสามีของลอล่าเหรอ แบรดลีย์หรือว่ามาร์ตินกันแน่ละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดเท่ฮาตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ